นะครับผมเอา คู่นี้แม่ลูกเด็ดเลยนะครับตัวนี้
เริ่มเด็ดเลยครับเบิ่งชมเบิ่งครับ
เบิ่งรายละเอียดนะครับ
ตื่น
เบิ่งนะครับลูก ปีศาจแดงนะครับที่Z130นะครับแต่ท่วมหัวเจ้าของเพิ่นนะครับผมว่า155ประมาณนี้นะครับ50บวกครับเอาหันหน้ามารอๆกันนะเจ้าของงัวนี่ โอ้นะครับสุดแล้วสุดแล้วนะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะครับสำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็ พาพี่น้องมาเบิ่งงัวหนาคอกนะครับพี่น้องนะเปิดราคาหนาคอกนะครับผมอยู่อำเภอโพนทองนะครับจังหวัดร้อยเอ็ด สำหรับท่านที่เข้ามาชมคลิปมื้อนี้แล้วก็อย่าลืมฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับพี่น้องนะครับวันนี้ราคาสิเป็นจังไดหนาคอกนะพี่น้องเทียบกับในตลาดนะครับผู้กำลังหางัวไปเลี้ยงนะครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งราคานำกันมื้อนี้นะครับมีหลายโตนะครับงามๆนะครับมื้อนี้มีงัวทั้งงัวทองแล้วก็เป็นงัวสาวน้อยนะครับผมผู้มักอยากได้ไปเลี้ยงก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับผมหาอยากได้ไปเลี้ยงกำลังเบิ่งหลายๆคอกเปรียบเทียบมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นสื่อกลางมาให้พี่น้องได้เบิ่งลองเปรียบเทียบกันเบิ่งนะครับขันมักน้ำเพิ่นจังใดก็จังโทรมานะครับเดี๋ยวไปหูจักกับเจ้าของห้องเจ้าของฟาร์มกันเลยครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอาแนะนำตัวจังหน่อยนะครับผม
ผมตีพลทองครับ
เอานะครับพี่ตีเนาะนะครับโพนทองนะครับผมเอาที่อยู่จังหน่อยนะครับพี่
ที่อยู่บ้านโนนชัยศรีครับ
บ้านโนนชัยศรีนะครับ
ตำบลโคกกม่วงครับ
ตำบลโคกกกม่วงอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับ
นะครับผมเบอร์โทรเบอร์ใดก่อนพี่
092
092
795
795
8390ครับ
8390เดี๋ยวเบิ่งเบอร์โทรนะครับต้นคลิปท้ายคลิปเด้อพี่น้องมีจักโตเปิดราคาครับมื้อนี้
เปิดราคาอยู่นี่6ตัวครับเมื่อนี้
6 โตนะครับมื้อนี้มี6โตเนาะนะครับตัวว่าเปิดขันมากก็ยังมาเบิ่งเอาเด้อครับมื้อนี้แต่ว่ามื้อนี้สิเว้าราคาลงในช่องผมนี่คือ6โตนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งเลยตัวที่แรกครับนะครับเบิ่งเว้ารายละเอียดจักหน่อยนะครับตัวที่แรกนะครับแม่โบดงามๆนะครับอายุจักปีแล้วครับตัวนี้
2 ปีกว่าครับ
2 ปีนะครับท้องไปครับ
ท้องแล้วครับ
ท้องแล้วนะครับใส่พอได้ไหมครับผม
ใส่ KF31 ครับ
KF31 นะครับพี่น้องเบิ้งครับพี่น้องโบด145ได้ครับส่วนสูงสาวทองแรกนะครับผมสาวทองแรกนะครับมักมั่วแดงโบดเข้มๆนะครับ
ลูกเดี๋ยว
KF31 นะครับได้จักรอบแล้วจักเดือนแล้วครับ
เอาตามใบได้ครับ
ตามใบนะครับผมนี่ครับพี่น้อง KF31 นะครับงัวนอกเด้อพี่น้องนะครับพอน้ำเข่าของที่เจนะครับ
เอามีใบครับมีใบให้เบิ้งครับ
วันที่23นะครับ กันยา63นะครับกับผ่านมา น่าจะเดือนกว่าแล้วเนาะ
ครับเดือนกว่าแล้วครับ
เอาเดือนกว่าแล้ว
ต้นเขา2 เดือนแล้วครับ
นะครับผม สิเข่า2 เดือนแล้วเนาะ
ครับผม
นะครับตัวนี้ประกันท้องปะ
ประกันท้องครับตัวนี้
ประกันท้องนะครับตัวนี้ประกันท้องนะครับผมเบิ่งรายละเอียดของเพิ่นจังน้อยนะครับแข้งขา
เบิ่งเลยครับ
นะครับงัวบ่มีตำหนินะครับ
ครับ
เบิ่งลักษณะการย่างเบิ่งถ่ายจังน้อย
แข็งหางไงดีครับ
เอาเงาหางใหญ่ นะครับตัวนี้เปิดร้านไปได้ครับเอาราคาเปิด
90ครับ
ไว้ 90,000 เนาะ
ครับผม
เปิดไว้ 90,000 สาวทองแรกนะครับพี่น้องนะครับ KF31 นะครับผมของที่เจนะครับผมเป็นพอพันธุ์น้ำเข่านะครับผม เอาตัวนี้ ประกันบ่มีตำหนิน้องว่าคอกนี่เนาะ
ครับครับบ่มี
กระท้องกับประกันท้องได้นะครับรายละเอียดต่างๆนะครับหรือท่านบอกว่าเบิ้งในคลิปยังว่าชัดเจนนะครับแม่นี่มาเบิ้งตัวจริงได้ก่อนได้นะครับผมก็ถือว่าตัวนี้ก็ถือว่างามเลยนะครับในเกรดของแม่พันธุ์นะครับ
ครับผม
มักงัวโบดเข็มเส้นหลังตรงดีนะครับ คอหางได้เบิดนะครับพี่น้อง
ครับ
นะครับถือว่าบ่มีตำหนินะครับเอาเบิ้งตัวต่อไปครับผม
เอาพี่เลยครับ
เบิ้งแม่ลูกเนาะ
แม่ลูกครับ
นะครับเบิ้งแม่ลูกนะครับผมเดี๋ยวเบิ้งแม่ลูกนะครับ เดี๋ยวเบิ้งแม่ลูกนะครับผม แม่ลูกคู่นี้ นะครับ เดี๋ยวเบิ้งรายละเอียดนะครับเดี๋ยวลูกมาเบิ้งนะครับเป็นลูกกระทบ
ครับผม
นะครับผมเอา
ไม่หลายอ่ะ
คู่นี้แม่ลูกเด็ดเลยนะครับตัวนี้
เด็ดเด็ดเลยครับเบิ้งชมเบิ้งครับ
เบิ้งรายละเอียดนะครับ เอาครับเปิดร้านเลยครับแม่ลูกคู่นี้มานี่
165,000ครับ
160,000ก็อีก5,000นะครับผม เอาหันหน้ามาพี่กันได้เร็วเอาหันหน้าครับ
หลายคุณลูก ครับ
165,000นะครับเอาผสมพอได้นะครับเดี๋ยวเบิ้งก่อนนะครับแม่เพิ่นผสม
เบิ้งตามไปเลยครับ
CY096 นะครับพี่น้องนะครับแม่ผสม CY096
แยกเพศครับ
มือแยกเพศนะครับ CY096 นะครับเซ็กซิ่งนะครับแยกเพศ 75% นะครับผม
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
22 มิถุนา63นะครับตัวทองไปตัวแม่นี่ครับ
ยังครับบ่ได้ตรวจ
แม่บ่ได้ตัวทองเนาะแต่ขันมีผู้ที่เอากับตัวทองให้ได้เนาะ
ครับผม ได้ครับได้
เอานะครับมีผู้ที่เอากับตัวทองให้ได้นะครับผมลูกที่ไหนครับยางน้ำกรดแม่อยู่เนอะ
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองเนาะ
ครับ
นะครับลูกที่สองนะครับ ลูกเพิ่นนี่เป็นลูกหลอดหรือลูกโค้มโตลูกสาวนี่
หลอดครับ
ลูกหลอดเนาะ
ครับ
จักเดือนแล้วครับอายุลูก
ประมาณ7 เดือนครับ
ประมาณ7 เดือนเนาะ นะครับเอานะครับไผมากะมาตรวจทองเอานะครับคู่นี้เพิ่นเปิดไว้ 165,000ราคาห้องนะครับต่อรองได้นะครับเรื่องการขนส่งนี่หารถไถได้ไหมครับผม
5,000ครับ หารถให้ได้ครับ
หารถไถได้นะครับผมเรื่องการขนส่งก็โดยมาตรฐานก็อยู่ที่ประมาณกิโลละ15 บาทนะครับแต่ผมจำว่าผิดนะครับครับเรื่องการขนส่งนะครับรถที่เขาวิ่งอยู่นะครับ แม่สูงอยู่ประมาณ150ฮอดวะ
50 บวกครับ
150บวกอยู่เนาะ
ครับผม
นะครับลูกก็สำหรับผู้มักกระทบโค้งใหญ่ๆนะครับถือว่าที่เด็ดเลยนะครับ อีกคู่หนึ่งนะครับ165,000 นะครับติดต่อได้นะครับเอาเบิ้งตัวต่อไปครับผม
ครับผม ลูกเดียว
เชื่องดีน้องงัว
ครับผม
นะครับเลี้ยงง่ายนะครับล่ามได้ปะครับ
ครับเลี้ยงไง ได้ครับ
ผูกล่ามได้เบิดเนาะ
แมนปล่อยก็ได้ปล่อยอยู่นี่จะปล่อยตลอดครับ
นะครับเอาสำหรับผู้ อยู่นี่เพิ่งกับปล่อยออกเลี้ยงตลอดนะครับผู้ใด มักก็ลองมาติดต่อกับเพิ่นเบิ้งนะครับคู่นี้160,000นะครับเอาตัวใดอีกครับผม
165,000นี่หัวหลุนครับ
อ๋อบ่เบิ้งหัวหล่นนะครับพี่น้อง
ครับ
ครับ
นี่ล่ะโซ่ตัวเนี้ย
โชว์ตัวนะครับหัวหล่นนะครับเอาที่เด็ดเลยนะครับ
บนไทยดีลูกไทยดี
สุดยอดเลย นะครับตัวนี้ ของแท้ครับพี่น้องนะครับ หัวโล้นลูกผสมนะครับ ใหญ่ยาวปานรถไฟนะครับ145บวกครับแต่ว่าได้ล่ำยาวนะครับหัวโล้นแม่นี่นะครับเอาหันหน้ามารอๆกันนะเจ้าของงัวเนี่ย โอ้นะครับสุดแล้วสุดแล้วนะครับ
ไหน
มักอีหลีนะครับขนาดคนมาไทยก็ยังมักเลยแม่นี่นะครับแต่ว่าเงินบ่พอดอก <laughs> เอาให้พี่น้องผู้เงินถึงนะพี่น้องเด้อมาเบิ่งเอานะครับเงินถึงมาเบิ่งตัวจริงเอาขันมักอยากได้น้ำเพิ่นก็มาต่อเพิ่นเอาเดี๋ยวถามราคาเลยนะครับเจ้าบาทครับตัวนี้
175,000ครับ
170,000กับอีก5,000ด้วยครับพี่น้อง170,000กับอีก5,000ลูกผสมบรามันนะครับผม
ครับ
เอาครับท้องแล้วนะครับท้องแล้วมาเอาใบมาเบิ่งเลยครับผม
ครับผม ตรวจท้องเรียบร้อยครับ
นี่นะครับตรวจท้องเรียบร้อยตัวนี้ประกันท้องนะครับ KF31 มิสเตอร์ KF นะครับผมของ TJ ผสมวันที่24สิงหา2563นะครับเป็นตรวจท้องให้แล้ว
ครับ
ประกันท้องให้ได้นะครับสาวท้องแรกนะครับผม สาวท้องแรกนะครับ ก็จักเดือนนับแล้ว3สิงหา กันยาตุลา3เดือนกว่านะครับ
3 เดือนก็ครับ
3เดือนกว่าตัวนี้ประกันท้องให้เลยนะครับ170,000กับอีก
15,000ครับ
5,000นะครับ งัวเพิ่นเชื่องดีครับพี่น้องนะครับบางทายบ่ถึงผมกับคนแปลกหน้าเนาะแต่ปกติขันงัวบ่เชื่องนี่
แม่น
จะบ่ให้มาทายใกล้ปานนี้หรอกครับเราอย่างนี้แล้วนะครับผม เอานะครับผู้ใดกำลังหาแม่บอกไปยืนคอกนะครับ ขัดดีๆเด้อพี่น้องแม่บอกนะครับเอาถือใจเบิ่งพันธุกรรมเรื่องโครงสร้างบ่มีตำหนิเนาะแม่นี่
ครับครับผมมีตำหนิครับ
เอาเบิ่งครับพี่น้องเรื่องรางงามๆครับพี่น้องนะครับเบิ่งนะครับ
สมเลยครับ
น้ำรางเพิ่นดีนะครับ ไล่มานะครับโบดดีครับตัวนี้ มักถือใจกับมาเบิ่งตัวจริงก่อนมาจับไม้บายเบิ่งก่อนครับพี่น้องนะครับงัวเงินแสนบ่แม่นเงินหน่อยๆออกจากกระเป๋าเฮานะครับผมแนะนำว่าให้มาเบิ่งให้ละเอียดนะครับผมก็พยายามที่ถ่ายรอบตัวให้ครบนะครับเบิ่งถ่ายจังหน่อยพี่น้อง
ครับเบิ่งเลยครับ
งัวยังมาถ่ายงามแท้ นะครับถ่ายงามเปิดดีนะครับใหญ่
ดากง่ายครับ
เบิ่งครับพี่น้องเงาหาง
ผมมีตำหนิครับ
งัวงามถ่ายโดนจังหน่อยขออภัยพี่น้องนะครับ
ครับครับเอาเลยครับ
เอาเบิ่งตัวต่อไปครับผม
นี่ครับสองตัวนี้หน่อย
เอาครับความสุขครับผมมาถ่ายงัวผมเห็นงัวงามผมก็เลยมีความสุขแม่นบ่ซื้อไปไว้คอกก็มาคือเก่าแหละครับ
คู่นี้นะครับ
นะครับเอาเบิ่งแม่สาวน้อย
ครับผม
นะครับเอาตัวที่แรกนี่จักเดือนแล้วครับ
ประมาณ5 เดือนกว่าครับ
5 เดือนกว่านะครับแม่ที่แรกนี่5 เดือนกว่าลูกพ่อใดครับ
ซีไว้ครับ
ตัวนี้ลูกซีไว้
ครับ
5 เดือนกว่านะครับเอ็ดเขาเรียบร้อย
ครับผม
นะครับคุดเขาเรียบร้อยแล้วส่วนสูงก็อยู่ประมาณ120ฮอดบ่
ประมาณนั้นแหละครับ120 บวก
ประมาณ 120เนาะ
ครับ
นะครับเปิดร้านไปไหนครับตัวนี้
เปิด60,000ครับ
เปิดไว้60,000 นะครับเปิดไว้60,000นะครับตัวนี้สาวน้อยลูกซีไว้0
ครับผม
9 6เปิด60,000นะครับเอาเบิ่งตัวที่2ครับผม
ครับตัวข้างหน้า
ตัวที่2ตัวข้างหน้านะครับผมตัวข้างหน้านี้นะครับตัวที่2ตัวนี้ลูกพ่อใดครับ
ปีศาจแดงครับ
ปีศาจแดงนะครับ
ครับผม
เอาครับ PZ130
เดี๋ยวลูกเยอะ หยุดหยุดลูกเยอะ
นะครับปีศาจแดงนะครับตัวนี้จักเดือนครับ
5 เดือนครับ
5 เดือนนะครับตัวนี้ก็อายุประมาณเมตร
ครับประมาณนี้
เมตร 10ประมาณเมตร10บวกนะครับ เอา เดี๋ยวนะครับ
เบิด
งัวหน่อยปกตินะครับ
<laughs>
<laughs> บ่อยู่ไหนไทย
อย่า
นะครับ
ลูกอย่า
ยืนยำมูโอเคครับผมเดี๋ยวเบิ้งถ่ายมันจักหน้อยนะครับ เอาเปิดร้านไปได้ครับบัดนี้
60,000ครับตัวนี้ก็ได้
แต่60,000ซ้ำกันเนาะ
แม่นครับ
เอาผู้มักกะมาเบิ้งเอาเด้อครับพี่น้องนะครับ60,000นะครับ
มันตื่นเหรอ
เบิ้งนะครับลูก ปีศาจแดงนะครับพี่แซด130นะครับ เอาคู่นี้แหละครับพี่น้องตัวละ60,000นะครับคู่นี้แหละ
ครับ
นะครับผมมักกะถือใจยังมาเบิ้งนะครับเบิดไปครับผมนี่ตัวเปิดราคา
เบิดแล้วครับตัวเปิดแล้วครับนี่ตัวโชว์แล้วครับ
เบิดตัวเปิดแล้วเนาะ
ครับ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นแม่ลูกเนาะคู่นี้โชว์
ครับผม ครับ
นะครับคู่นี้ลูกพ่อได้ก่อนเดี๋ยวนี้
ลูกชี้ไว้ครับ
ลูกที่ไหวแม่สมไปนี่
ลูกเก้าหก ยังครับยัง
แม่พ่อได้ผสมนะครับผมอันนี้ลูกสาวเพิ่นนะครับตัวนี้เพิ่นกับว่าพ่อได้เปิดเนาะ
ครับ
นะครับแม่นี่เลยครับแม่เงี้ยนี่เด้
แม่ใหญ่ก็บ่ได้เปิดครับ
บ่ได้เปิดอันนี้ก็ ลูกสาวโชว์นะครับผมนี่ครับง่วงในคอกมีทั้งแบบขายทั้งแบบโชว์
ครับ
นะครับผมร้ายไปเลยครับตัวนี้
ตัวนี้บ่ได้เปิดครับบ่ได้เปิดโอ้มันหลงเลยบ่ได้เปิดครับ
<laughs> เดี๋ยวมาดู เกือบหลงมาหันเกือบหลงเบามาหัน
<laughs> เหยียบลงเนี่ย
เกือบหลงเบาครับ <laughs> เอานะครับท้องพอได้อยู่ครับตัวนี้
เอาครับ KF31ครับ
ท้อง KF31 จักเดือนแล้ว
ประมาณ7 เดือนครับ
ประมาณ7 เดือนครับพี่น้องตัวนี้สูงเพียบจะท่วมหัวเจ้าของเพิ่นนะครับผมว่า155ประมาณนี้นะครับ50 บวก
ครับผม
นะครับสาวทองแรกนะครับ KF31 6 เดือนแล้วเนาะ
ครับผม ครับผม
เอานะครับเพิ่นก็เอาไว้ทารุ่นเบื้องลูกนี่นะครับ ตัวปล่อยก็มีตัวเปิดก็มีนะครับ ตัวปล่อย ออกราคาเปิดราคาก็มีตัวเพิ่นหวงก็มีนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับคนเลี้ยงวัวนะครับขายได้ก็ขายตัวเอาเลี้ยงไว้พอได้ประดับคอกก็มีนะครับผมเอานะครับเบิดไปครับเบิดแล้วเนาะ
เหมือนหรอครับ
เอานะครับบัดที่นี่ท้ายคลิปฝากเบอร์โทรพี่น้องจังน้อยเนี่ยหามีผู้ อยากได้มาแบ่งไปเลี้ยง
092ครับ
092
795
795
8390ครับ
8390นะครับอยู่บ้านไหนก็ครับผม
บ้านโนนชัยศรีครับ
บ้านโนนชัยศรี
ตำบลโคกกงม่วงครับ
ตำบลโคกกม่วงอำเภอโพนทองนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับงัวอยู่นี่หัวอาหารเปลืองปะ
ครับ ครับ ก็ธรรมดาครับ
มื้อละ เวลาใดเนี่ยให้กินหัวอาหาร
ก็กินเช้าแรงแหละครับ
เวลาเดียว เช้าแรงบ่
ครับ
ถือตัวละโลบ่ฮอดบ่
บ่ถึงครับ
บ่ถึงเนาะ
ตัวละถ้วยน้อยครับประมาณ
ตัวละถ้วยน้อยนะครับ
3-4 ขีดนี่ละ
กินพอนอนหลับเพิ่นว่า
ครับกินพอนอนหลับ
<laughs> เอานะครับอันนี้เพิ่นให้อาหารโปรตีนจักเปอร์เซ็นต์ก็ใส่อยู่นี่18ถึง
18ครับ
18% นะครับ
ตอง7ครับ
ตอง7 18% บ่ได้ใส่21นะครับผมก็ถือว่าเป็นแค่อาหารเสริมที่เหลือเพิ่นก็หญ้ากับเฟี้ยงเนาะ
ครับผม ครับผม
หญ้ากับเฟี้ยงเป็นหลักนะครับผมเอาหญ้านี่เปลืองบ่งัวหมู่นี่หรือปล่อยอยู่
ก็ธรรมดาครับก็ปล่อยบื้อละล้อครับ
อ๋อ
5-6 ตัวบ่เปลือง
หลักๆก็คือปล่อยออกกินหญ้ามาครับเนาะเอาครับก็ถือว่าผู้มีที่หลายก็จริงๆแล้วหญ้าก็ปลูกไว้ในกรณีที่หางัวเฮาหญ้าบ่พอเนาะ
ครับผม แม่นครับ ครับ
แต่ว่าคันมีทีพอปล่อยออกมาได้ก็จะเป็นการดีนะครับลดน้ำจังน้อยนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ก็
เห็นมันยา
ขอบคุณหลายๆนะครับผมที่ให้เฮาช่องลูกข้าวเหนียวเสียวอีสานพาพี่พาน้องนะครับผู้ติดตามในทั้งเพจลูกข้าวเหนียวเสียวอีสานแล้วก็ทางใน YouTube ลูกข้าวเหนียวเสียวอีสานนะครับที่กำลังหางัวเลี้ยงหรือกำลังเลี้ยงงัวนะครับได้ฮู้ราคาได้เบิ่งว่าของเพิ่นเลี้ยงเอามาแลกเปลี่ยนกันนะครับอีกมุมมองหนึ่งคือมาแลกเปลี่ยนงัวกันให้เบิ่งมาโชว์ให้เบิ่งว่าคอกนี่เขาเลี้ยงเป็นจังไดช่องนั้นคอกนั้นเลี้ยงเป็นจังไดนะครับเพื่อเปรียบเทียบให้เกิดการพัฒนานะครับเพราะว่าคันเฮาบ่เห็นคอกอื่นก็บ่ฮู้ว่างัวเจ้าของงามซ้ำเพิ่นบ่สู้เพิ่นได้บ่หรือพันธุกรรมที่เอามาเลี้ยงหรือพัฒนาดีซ้ำของเพิ่นบ่นะครับสำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าได้เต็มอิ่มแล้วเนาะทุกตัวทั้งเปิดราคาแล้วก็โชว์ให้เบิ่งนะคันมักผู้อยากได้ก็จังมาซื้อเอาเด้อครับพี่น้องมาเลี้ยงมาแบ่งไปเลี้ยงนะครับมาเบิ่งเอาสำหรับคลิปนี้ก็จากลาไปเท่านี้ก่อนนะครับผมขอบคุณคุณพี่ที่หลายครับผมสวัสดีครับ